สวัสดีค่ะตอนนี้เรามางานน้องแพนนะคะ
ท่านต่อไปครับคุณแท็คครับ เชิญเคาน์เตอร์ที่หนึ่งครับ
กับพี่หมีค่ะ ขั้นแรกเราต้องมาตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะ ที่ชั้น G
เอ่อเดี๋ยวมาที่โต๊ะได้เลย
เดี๋ยวเขาก็จะมีรายชื่อนะคะ
มาที่โต๊ะ ถ่ายถ่าย
แล้วก็เรียกเรียกชื่อเราเราก็ไปตรวจ
คุณกิ่งก้อยครับคุณกิ่งก้อยครับเชิญเคาน์เตอร์ที่สองครับ
แต่ถ้าใคร แต่ถ้าใครตรวจมาแล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เออเรายื่นได้ค่ะ เดี๋ยวตามมาเรื่อยๆนะคะ
คุณสมพรครับเชิญเคาน์เตอร์ที่สองครับ
นี่นะคะพอเราได้ผลแล้วเราก็จะผ่านเรียบร้อยแล้วก็ไปเชิญชั้นสิบค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่พอขึ้นมาชั้นสิบแล้วเราก็จะมีคนต้อนรับสวยๆ หล่อๆ น่ารักน่ารักดูนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมีพี่หมีด้วยค่ะ ต้อนรับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากการต้อนรับแล้วก็รอเลยค่ะ รอตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็มารอถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวสาวนะคะ รอคิวนิดนึงนะคะ ช่วงที่เจ้าสาวไปเปลี่ยนชุดก่อนเข้าพิธี ก็ถ่ายรูปได้นะคะ ดูตามงานสวยงามทุกมุมค่ะ เชิญเข้าพิธีได้เลยนะคะ แขกที่เราต้องเจอนะคะ ไม่งั้นนะคะเราจะไม่โชคดีนะคะ คิวแน่นมากนะคะ เราต้องหาเจอตามงานค่ะเพราะไม่งั้นน่ะ
ใช่เราต้องเจอ ทำงานบุญ
เออเราต้องเจอตามงานบุญนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่เจอพี่หมอขวัญนะคะ เพราะว่าคิวอ่ะแน่นมาก นี่ดูนางฟ้าของเราสิ หน้าตาคุ้นๆทุกคนเลยอ่ะ ยิ่งคนนี้ยิ่งคุ้นใหญ่เลยอ่ะ แล้วหนูกลับเมื่อไหร่หรอคะ มาผลิตผลที่นี่ก่อนใช่ไหมคะ มาผลิตผลที่นี่ นี่ถ้าเรามา ถ้าเรามางานแพนเค้กเราต้องมี Baby Rose by แพนเค้กอุ้ยมาชั้นหนึ่งสองคนผู้หญิงสวย นี่ Baby Rose by แพนเค้กนะคะ นี่เราอะ
V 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 I P นะครับผมวันนี้
นี่เมื่อวานใส่ไปลุยปลูกต้นไม้มา แม่บอกวันก็จะไม่ลงใช่ป่ะแม่บอกพี่วันลงไปเลย เดี๋ยวแม่เอาคู่ใหม่ไว้ให้
อ่าถูกต้อง
เมื่อวานมอเตอร์ไซค์ส่งปุ๊บถึงบ้านเลย
จบเลยนั่นไงพี่วัน
เดี๋ยวพี่ไปเอาไป